คนมงอยู่ตรงกลาง
คนมงกลาง
ว่าที่ยูนิเวิร์สคนใหม่เหรอ
ไม่กล้าสู้ ไม่กล้าสู้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
มงสามอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอเค
อ่ะวันนี้ค่ะพี่ลิต้า
พูดถึงงานวันนี้ค่ะงานวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานนะคะ Moment of Hope นะคะ ก็เป็น charity ของเรานะคะ ที่มอบเงินระดมทุนให้กับทาง UNHCR นะคะ เพื่อเอ่อช่วยคนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยด้วยจริงๆแล้ว คนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยเนี่ยมีถึง ห้าแสน คนเลยนะคะ ที่เขาไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนไม่มีเอ่อที่จะเข้าถึงการศึกษาโรงพยาบาลได้ แล้วก็วันนี้เราก็เจาะจงเรื่องนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใจบุญวันนี้วันเดียวก็ได้ สองล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้กิจกรรมในงานมีอะไรบ้างครับ
ค่ะกิจกรรมก็มีภาพวาดของครูปานนะคะสองรูปนะคะมาร่วมเอ่อเป็น silent auction นะคะ เป็น auction แบบที่ไม่ออกเสียงแบบเงียบๆ ก็จะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนได้
อืม
ภาพวาดอันนี้ไปนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะ นอกจากมาเป็นกระบอกเสียงแล้วให้คนรู้จักทาง ยู เอ็น มากขึ้นแล้ว น้องทั้งสองคนก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
จริงๆเรามีเป้า
อุ้ย love มากจริงๆเป็นน้องรักเลย น้องรักมากๆเลย รักมากๆเลยทั้งสองคน แล้วก็เป็นน้องที่ใจบุญมากๆ แล้วก็วันนี้ก็มาช่วยเราระดมทุนด้วยค่ะ
จริงๆทุนเราต้องมีเป้าหมายไหมว่ามันจะต้องเท่าไหร่มันถึงจะเพียงพอในการช่วยเหลือ support เจ้าต่างๆ
สำหรับ
จริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีกำหนดว่าควรจะเท่าไหร่แต่ว่าคืออย่างตัวริต้าก็เป็นคนเล็กๆอะนะคะที่ทำเองได้อย่างงานนี้ริต้าจัดขึ้นมาเองก็ริต้าคิดว่าเราค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่างวันนี้เราก็ดีใจมากที่ได้สองล้านบาทนะคะแต่ว่าการการทำบุญมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆอะค่ะทาง
เออ
UNHCR ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยน่าจะรู้อยู่แล้วที่มีคนพลัดถิ่นเยอะมากๆมีไม่ว่าจะเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องน้ำท่วมมันมีเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ค่ะ
ที่คนเขาเป็นเด็กกำพร้าที่เขาไม่ได้มีแม้พ่อแม่ไม่มีแม้แต่อาหารทานไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆเขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้มากๆที่ให้ความสนใจกับทาง UNHCR แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยที่มาช่วยในวันนี้ด้วยค่ะ
แอนเห็นความตั้งใจของลิต้าเรารู้สึกไงบ้างครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ เราก็เห็นพี่ริต้าเป็นไอดอลแล้วก็แรงบันดาลใจให้แอนตั้งแต่ตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วแล้วยิ่งได้มารู้จักมากขึ้นแล้วก็ได้มารู้จักโครงการที่พี่ริต้าแบบสนับสนุนนานมาแล้ว
ค่ะ อ่า
ก็ทำให้แอนอยากลุกขึ้นมาทำด้วยด้วยที่แอนมี
อืม
little steps ของแอนแล้ว
จ้ะ
มันสร้างแรงบันดาลใจว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจุดเล็กน้อย
เล็กๆค่ะ
สู่ความยิ่งใหญ่ ถ้าเรามาร่วมมือทำด้วยกันเราก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เองวันนี้ก็แบบว่าได้มาร่วมยินดีกับพี่ด้านะเอ้ยยินดีกับพี่พี่ต้านะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ตั้งแต่ตอนที่วิลิต้า give speech ในในห้องแล้วเราเห็นถึงแบบ
ค่ะ
passion ที่
เออ
เขาทำมาจริงๆ แล้วก็ทาง
ค่ะ
ยู เอ็น บอกว่าพี่ลิต้าไปเคาะประตูเองเลยบอกว่าอยากทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าแบบมาจากใจจริงๆเลยค่ะ
ค่ะเออพี่ต้าเล็งเห็นอะไรถึงโครงการนี้คะถึงได้ได้เลือกจุดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือริต้าว่าเราคือ จริงๆไม่ว่าจะการทำบุญอะไรก็ตามนะคะริต้าว่ามันสำคัญมากคือริต้าไม่ได้ช่วยแค่ทาง UNHCR นะคะริต้าช่วยมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยริต้าช่วยผู้พิการซ้ำซ้อนแล้วก็คนปัญญาอ่อนไทยด้วยนะคะแต่ว่าคือริต้าว่าการทำบุญมันสำคัญมากๆไม่ว่าจะทำบุญกับใครก็ตามนะคะริต้าเชื่อว่าการทำบุญเนี่ยมันเราเรามีวันนี้แล้วริต้ารู้สึกว่าคุณพ่อสอนริต้ามาตั้งแต่เด็กเลยว่าอย่าลืมนะวันที่คุณมีแล้วอย่าลืมที่จะช่วยคนข้างๆอย่าลืมที่จะยื่นมือไปช่วยคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเขาไม่มีเหมือนเราการให้โอกาสเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะริต้าก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เรามีโอกาสแล้วเราอยากที่จะให้โอกาสคนอื่นๆบ้างเพราะว่า ไม่มีใครรู้เลยนะคะโอกาสเล็กๆที่เราให้มันอาจจะมีผลกระทบยิ่งใหญ่มากกับคนคนนั้นริต้าก็เลยอยากจะทำเท่าที่เราทำได้เล็กๆของเราอะค่ะอยากจะทำบุญต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดีใจที่มีน้องๆมีพี่ๆมามาช่วยร่วมบุญกับเรา
อืม
ค่ะอย่างวัน
ด้วยค่ะ
อย่างอย่าง
นี้สองล้านนะคะแล้วมันมันจะต้องไป
วันนี้สองล้านแต่ว่ายังไปต่อนะคะก็
ต้องไปต่อใช่ไหมคะ
อืม
วันนี้วันเดียวก็สองล้านแต่ว่ายังไม่ได้หยุดนะคะคือมันยัง
ค่ะ
movement อยู่ค่ะ
อ่า
ริต้าก็จัดงานเล็กๆเองจริงๆวันนี้เราริต้าจัดงานแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นเองแล้วห้องเล็กมากเลยต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ไม่สามารถเข้ามาในห้องกับเราได้เพราะห้องเล็กจริงๆค่ะ
ลอง ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าในอนาคตเราก็อาจจะแบบขยายโครงการนี้ให้คนได้แบบมาร่วมร่วมด้วยช่วยกันเยอะขึ้นใช่ไหม
อย่าง หรือทำด้านอื่นๆด้วยอย่างนี้มีมีโอกาสไหมคะ
ริต้ายังไม่ได้วางแผนอกครั้งหน้าเลยอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือยังไม่ได้วางแผนเลยค่ะก็
อืม
ก็ค่อยๆทำไปเท่าที่เราทำได้ดีกว่าเท่าที่เราทำไหว
เป็นนะ แต่ถ้าเกิดคนสนใจจะจะร่วมบุญในตรงเนี้ยค่ะพี่ลิต้ามันต้องต้องต้องไปยังไงคะ
ก็มีรายละเอียดอยู่นะคะจริงๆก็มีรายละเอียดอยู่ทาง UNHCR เนี่ยเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะหรือว่าเข้าไปดูในเอ่อ Instagram เขาก็มีก็มีมีให้ดูหลากหลายช่องทางหรือว่าดูจากเดี๋ยวริต้าจะโพสต์รูปนะคะก็ฝากเข้าไปดูในนั้นแล้วก็อยากจะสามารถร่วมบริจาคกับเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อย่างแอน เราเป็นนางงามเนาะเราจะใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการช่วยเหลือโครงการนี้ยังไงบ้างอ่า
ค่ะเพราะแม่แอนแอนเชื่อว่าถ้าเราเป็นนางงามหรือว่าเราเป็นดาราหรืออะไรก็ตามนะคะ เรามีแพลตฟอร์มของเราเองที่เรา spread message ได้ให้คนรอบข้างเรา เราไม่ต้องมี follower เยอะ แต่ว่าขอให้เรา influence แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนลุกขึ้นมาทำเอง ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เรามีแพลตฟอร์มของเราก็ให้แฟนคลับทุกคนหรือว่าคนที่ติดตามเราจากประเทศอื่นด้วย เห็นว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าช่วย raise awareness สำหรับหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในในโลกของเรา มันเริ่มต้นจากตัวเราเอง แล้วก็เราค่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ แต่ว่าเราเหมือนที่แอนได้พูด เราเปลี่ยนเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวันไม่ได้ แต่เราต้องร่วมมือมาทำด้วยกัน
อืม
กันอ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
ถ่ายรูป insert
ขอบคุณมาก
งั้นเดี๋ยวคิวต่อไปเป็นคุณคุณแอนก่อนนะคะเดี่ยวแล้วเดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่อยเป็นคุณกรณ์คุณริต้าสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่แอนพี่ลิต้าอยู่ก่อนพี่ลิต้าอยู่ก่อน สามสาวก่อนอ่า
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้ค่ะริต้ากล้องนี้ค่ะ
หนูว่าพี่ลิต้าต้องมีมงแล้วแหละ